มาครับกลับมากันต่อครับผมหลังจากคราวที่แล้วเราเจออาม่ามาเยือนนะครับอยู่ใต้เตียงเรา มาวันนี้เราจะต้องทำอะไรเอ่ย ปฏิสัมพันธ์เปิดไม่ได้ให้ทำอะไรวะอ๋อเปิดได้นี่ว่านี่ไง อุ้ย ใครอยู่ที่นั่นอะเดี๋ยวอาม่า อาม่าอย่าเข้ามาอาม่า เดี๋ยวเฮ้ยกูอย่าเข้ามานะอาม่ากูถีบนะ เยอะไม่ฟังกูเลยอย่าอาม่า อย่า ต้องไปซ่อนก่อนโอ้โหมึงซ่อนในส้วมเนี่ยนะมึงเอาใช้อะไรคิดเนี่ยฮัลโหลเหตุฉุกเฉิน คือมึงควรที่จะเข้าห้องเว้ยไอเวน ไปไหนแล้ววะอาม่ากู อยู่บนเหรอไม่ใช่เนาะเหี้ยอยู่ตรงนี้เปล่าไม่อยู่ มีเสียงครับมีเสียงแจ๊ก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 เดี๋ยว แล้วมันอยู่ไหนอะ โอ้มึงอยู่ตรงนี้เหรออาม่า แต่กูไม่เห็นตัวมึงนะ โอเคกูเห็นแล้ว อาม่าอุ้ยเชี่ยเอ้ยไปใช้แบตหมดยังไงวะ ติดดิ เฮ้ย ติดดิเฮ้ย แม่ง โอ้ อาม่า มึงเล่นกูแล้ว เปิดมาก็เจอเลยเอเวตะไล มาหัวเราะอะไรวะ โอ้ยเหี้ยมันหัวกูดิวะ เอ้า ตายเหรอหรือยังไง ยังไม่ตายวะ แม่งเอ้ยเงา ตัวอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยว1 ล้าน follower อ๋อ1 ล้าน ผู้ติดตาม เมื่อกี้เงาอ่ะ เห็นเงานะเฮ้ย ทำไมมันดูแปลกๆมันเป็นสีแดงวะ อย่าบอกกูตายแล้วอ่ะหรือว่าโดนดึงเข้ามา ในโลกแห่งความ เหี้ย กูตายของจริงใช่ไหม ว่าแล้วแม่งเอ้ยกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย เอ้าแล้วไม่เก็บกล้องเหรอเออ แม่งอยู่ทางซ้ายมือเว้ย ไปดีรอเหี้ยอะไร พี่กี ว้า เปิดประตูเปิดไม่ได้ไอ้เหี้ยเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้มันมาแล้วมันมาแล้ว อ้ายกูเกลียดเสียงมึง เข้าห้องน้ำ มึงก้มอย่างเงี้ย แบกนั่นกูว่าแล้ว มึงจ้องหน้ามาดิมึงอย่าก้มเพราะเวลามึงเงยหน้ามากูไม่รู้กูจะเจอกับอะไร มึงควรที่จะมองหน้ามัน อะไรอ่ะ โอ้โหให้ย่อเหรอ คือมึงควรที่จะมีย่อตั้งนานแล้ว กูต้องปิดไฟฉายด้วยใช่ไหมอุ๊ย อะไรให้ไปไหนอ่ะ โอ้ย่อเนี้ยเหรอ มุดโอเคมุดใต้ตู้ เชี่ยแม่งเสียงประตู โอเคย่อ ย่อไปนะ แม่งเอ้ย ประสาทหูมึงดีจังเลย ประตูห้องไหนอะห้องไหนล่ะไอ้เหี้ยห้องไหนล่ะมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มุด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 ไปดิไปไป อย่าบอกมึงคานตามมา โอ้ยอพาร์ตเมนต์นี้เกิดอะไรขึ้นมึงยังจะถามอีกเหรอเมื่อกี้มันผีอะน่ะมึงเชื่อหรือยังไอ้เวร เอา ประตูทางออกเหรอ โอ้ยกูเป็นที่ไหนเนี่ย แต่กล้องกูไม่ถือซะงั้น อะไรวะ เปิด อะไรอะทีวี กล้องวงจรปิด นั่นไง ไงแล้วสภาพอาม่ามึง ว่าแล้วไอเสียงแกกๆๆนี่มาจากไหน อย่ามองกล้องวงจรปิดถ้ามึงมองกล้องวงจรปิดนี่คือแปลกเลยนะเนี่ย นั่นไงนั่นไงแม่ง ชิบหายแล้วกู อะไรอะเนี่ย ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปเท่าไหร่แล้วตั้งแต่ถูกโจมตีจนมาอยู่ที่นี่สถานที่ประหลาดเหมือนภาพบิดเบี้ยวของตึกจริงทุกห้องอิง ผิดรูปเพื่อนบางคนที่ถูกจับไปก็หายไปเลยสัตว์ประหลาดนั้นต้องการอะไรกันแน่ โอเคกูถูกมาอีกโลกนึง มีทางนี้เว้ย น่าจะไปได้ นะ ย่อ มันมีเสียงมา ต้องดูใช่ปะว่า แต่ภาพมันจะเบลอทำไมวะ ไม่เงย ไม่เงย ต้องรอให้มันเดินไปก่อน รอมันเดินไปแล้วก็ โอเค ทางนี้ โอเค มันไม่น่าเห็นมั้งถ้าอย่างเงี้ยไม่น่าจะเห็น มั้งนะ โอเคมันไม่เห็น แล้วอย่าเดินมาทางนี้นะไอเวน หมอบ สวย ไม่น่าเห็นโอ้อย่างเงี้ยมึงไม่เห็น สุดยอดเลย โอ้เชี่ยเฮ้ยชิบหายแล้ว ไงวะเนี่ย ไอ้เหี้ย แม่งเฮ้ยไอเวนตะไล แล้วก็อี้แม่งมาบางเฉย โอเค จังหวะนี้ วิ่งได้ป่าวะไม่น่าได้มั้ง เก้าอี้มา สวยกูก็หมอบตรงนี้ไง เห็นไหม โอเค เปิดทางให้นะอาม่า กูต้องไปที่ไหน วิ่งได้ปะวะวิ่งได้ปะวะ วิ่งได้วิ่งได้อยู่พอวิ่งได้อยู่ ดูทีวีวะ อาม่าดูทีวี ไม่ใช่กูเดินไปปุ๊บมึงหันนะ อย่านะ ปิดไฟก่อนมองไม่เห็น อย่านะอาม่า โอ้โหแล้วหน้าแม่งอยู่ตรงประตูด้วยไง ประตูถูกกีดขวางแล้วทำไงอ่ะ ต้องหาทางไปต่อให้ได้ไปยังไงวะ หาทางไปยังไงอ่ะมุดใต้เตียงได้ไหม ไม่ได้ให้กูไปตรงไหนวะตรงนู้นเหรอ อย่าเบลอสิภาพ อ๋อตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น เฉยเอาไงดีวะเนี่ยถ้าเปิดวิทยุ โอเค รอให้มันมาเหรอ อ๋อเราต้องแบบเดินกลับไป ตรงนี้ เปิดทีวีให้มันดู อ๋อถอดปลั๊กอ๋อให้มันมาทางนี้ให้ฟังเสียง นั่นแหละจุดจอดตรงนั้นแหละนะ ไม่ต้องมา หัวโตแบบนั้น โอเค กลับมาไหนวะเนี่ย เสียง แม่งเอ้ย ไงดีวะเนี่ย ฉันเห็นสัตว์ประหลาดลากคนเข้าไปในตู้เสื้อผ้าด้วยตาตัวเองบ้าเอ้ยกุญแจยังอยู่กับมันนั่นแหละ เอ้า จะมาบอกอะไรตอนนี้ แม่งเอ้ยแล้วกุญแจอยู่ตรงโอ้โห ตัวมันอยู่ไหนวะ หาตัวอย่าเบลอสิภาพอ่านไงกูพูดถึงปุ๊บแม่งมาเลย เดินคุกเข่าแล้วมันอืดๆวะ ไป กุญแจอยู่ตรงนู้น หมอบก่อนหมอบก่อนมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อย่า หมอบ หมอบ หมอบไม่ได้หมอบไม่ได้กูหมอบไม่ได้กูหมอบไม่ได้ กูหมอบไม่ได้แอบตู้แอบตู้วิธีเดียวถูกมัดด้วยเชือกนั่น แม่งไอเวตะไลแล้วมึงรู้ได้ยังไงว่ากูอยู่ตรงนี้เนี่ย เฮ้ย ปิดประตู ไหนวะ ไหนวะ อยู่ไหนมันวะ โอ้อยู่นู่น แล้วแม่งดันทะลึ่งเดินมาตรงนั้นซะด้วยนะ ใต้โต๊ะก็แอบไม่ได้ โอ้ยเสียงบั๊ก ไม่รู้เลยว่าทีนี้มันอยู่ตรงไหนเนี่ย โอเค เดี๋ยวเดินมาทางนี้นะเว้ยไอ้เหี้ยเร็วๆทำไมอะเดินมาทำไมมึงเดินมาทำไม ไอ้เวท เราสามารถมุดได้ไหมโอ้มึงต้องมุดเว้ย โอเค ไหนวะ แล้วเสียงมันบั๊กอะ ไหนวะ มึงไปหัวเราะตรงไหนวะเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วเออมามามา เออไปเลยไป มุดตรงนี้เออ นั่นแหละ รำคาญเสียงมันมากเลยว่ะ ไม่เดินเข้าไปตรงนู้นวะ มันถูกผูกด้วยเชือกสีแดง แล้วไงอ่ะ ต้องแก้เชือกเหรอ แก้ได้แดงแก้ยังไงวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นั่นไงว่าแล้วมันต้องเดิน เปิดดิ เอ้าไอเวนเอ้ย มุดก่อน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 เดี๋ยวมันมา เปิดตู้ไว้แล้วแหละ โอ้โหเดินโคตรช้าเลยอาม่า มึงเดินไปไว้หน่อยดี ไหนมาดูตู้อีก ไปห้องนู้น ถ้าผมเดินไปตรงเนี้ยแม่งมีโอกาสเลยที่จะเดิน อะไรอ่ะ เอ้า เปิดไม่ได้วะ ไอ้เชี่ย ยังไงวะ แต่ดีอย่างหนึ่งที่เวลาเราวิ่งอ่ะ มันไม่ตามเสียงเราไง เรียกคุณเจละ ไม่มีอะไร ปิดประตูมาถึงแล้ว อ๋อห้องนี้เหรอ ในที่สุดฉันก็รู้แล้วว่าผู้ที่หายไปอยู่ไหน โอเค แม่งเอ้ยอย่าตามมานะ ตู้ โอเค เชี่ยอะไรวะเนี่ย จะไปเจอเปล่า เจอเปล่าวะ เมื่อกี้มันบอกว่าอะไรนะในสุดฉันก็รู้แล้วว่าผู้หาย ไปอยู่ที่ไหนอ่ะโอเค ห้องนี้ โอ้โห รำคาญเสียงว่ะหายสักทีเถอะ ไอ้วิ่งตีนผีเลย สปีดมาเร็วๆแม่งเอ้ยโว้ย มีขวางด้วยแล้วแม่งวิ่งไวสัตว์ว้าว มึงวิ่งไวสัตว์กูบอกเลยเอียมา มึงจะวิ่งไวอะไรขนาดนี้ มันต้องมีเรือขวางนั่นไงกูว่าแล้วมันต้องมีขวางแน่นอน เร็วเร็วขวางนั่นไง เลี้ยวขวากูเจอปะไม่เจอโอเค เจอไหม ไม่เจอ ยาวๆยาวๆยาวๆวิ่งยาวๆยี่กูเริ่มเหนื่อยแล้วด้วย ออกโอเคออกจากตู้ใช่ไหม โอ้โหแล้วกูยังอยู่ในโลกของแม่งอยู่เลย โอ้นี่คือในห้องนี่มันอยู่นี่ว่า วันที่7 เมษายนอากาศแจ่มใสวันนี้กลับบ้านแล้วก็ทำการบ้านให้เสร็จหลังจากนั้นก็ไปเล่นกับเพื่อนๆในสนามตอนกลับบ้านเจอลูกแก้ว5ลูกบนทางเดินถามเพื่อนๆทุกคน แต่ไม่มีใครบอกว่าเป็นของเขาครูเคยสอนว่าให้เอาของที่เก็บได้ไปให้คุณตำรวจแต่พอถามแม่แม่บอกว่าไม่ต้องเอาลูกแก้วไปส่งก็ได้ อ๋อเหมือนกับว่าเจอลูกแก้วครับ5ลูกเก็บได้แต่ว่าพอไปถามใครก็บอกว่าไม่ใช่ของ คนที่เราไปถามนะครับแล้วก็เหมือนว่าเราจะเอาไปส่งให้ตำรวจแต่แม่บอกว่าไม่ต้องเอาไปส่งให้ตำรวจก็ได้มันเป็นแค่ลูกแก้ว ไม่ต้องถึงมือตำรวจนะ หรือว่าไอ้ลูกแก้วเนี่ยมันเป็นของ อาม่าเปล่าวะ มีกุญแจอยู่นั่นอีกแหละ น่าเป็นของอาม่ามั้งแล้วเราไปเก็บเหมือนแบบมีคนไปเก็บของอาม่ามา น่าจะใช่ว่ะ อะไรเนี่ยเอามือล้วงไปเหรอ นั่นไง แต่เฮ้ยโดนกระชากเปล่าวะน่ะ อ๋อกำแพงมันปิด แล้วกุญแจก็ไม่ได้ไง มันอยู่ห้องเนี้ย อะไรวะเนี่ยมึงเป็นหุ่นหรือเปล่า ที่นี่คือที่ไหนฉันกลัวมาก แม่ครับ พ่อครับ อยู่ที่ไหน ฉันเห็นกุญแจอยู่ในรูที่ผนังแต่เอื้อมไม่ถึงแม่ครับพ่อครับฉันกลัวจริงๆฉันจะเชื่อฟังคุณฉันจะไม่เล่นข้างนอกจนค่ำอีกแล้ว ก็กุญแจอยู่ที่ผนังก็จริงแต่ว่าเมื่อกี้กำแพงมันปิดไง14 เมษายนครับช่วงนี้เวลากลับบ้านฉันมักจะเห็นคุณยายคนหนึ่งจ้องมองฉันอยู่บ่อยๆวันนี้ตอนที่เล่นอยู่ข้างนอกก็เห็นเธออยู่ข้างๆอีกแต่พอถามเพื่อนๆทุกคนกลับบอกว่าไม่เห็น เหมือนเป็นข้อความที่อ่านไปแล้วปะ เกลียดว่ะไอหุ่นเนี่ย กำแพงอยู่ที่ผนังอ่ะ มันปิดไปแล้วอ่ะ โอ้โหแล้วมันยืนมองแต่ไอพวกนี้มันเกี่ยวอะไรวะ คือมันมาจากไหนเนี่ย โอเค อุ้ยเดี๋ยวดิ ไฟดับหรือเปล่า ทุกคนกลายเป็นสิ่งประหลาดนั้นไปหมดแล้ว อ้าว ไม่รู้ว่าถูกขังอยู่ในนี้มานานแค่ไหนแล้วพยายามจะหนีออกไปหลายครั้งแต่ อะไรอ๋อ monster ตัวนั้นเฝ้าอยู่ทางออก ฉันถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมมาหลายรอบแล้วร่างกายก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแปลกๆบางทีในสุดฉันอาจจะกลายเป็นหนึ่งในพวกมันด้วยหลังจากศึกษาบันทึกของชาวบ้านและเอกสารต่างๆที่เก็บมาอย่างละเอียดพบว่าทุกคนที่มีจุดร่วมเดียวกันคือเคยสัมผัสลูกแก้วแต่ฉันรู้สึกว่ามีรายละเอียด อีก เป็นคำสาปไหมคำสาปลูกแก้วของอาม่าเหรอ อาจจะใช่ก็ได้เนี่ยเพราะว่าเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นกับคนที่สัมผัสกับลูกแก้วนะ มีค้อนมีถ้วยพิธีอันนี้อะไรอ่ะ คืออะไรวะตอกตะปูเข้า สมอง ฮะ เอาจริงดิ ถอนคำสาปเหรอ เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ร่างกายก็เริ่มกลายเป็นสิ่งที่น่าขยะแขยงสิ่งน่าสะอิดสะเอียนจุดสำคัญจุดร่วมการรับรู้แค่สังเกตเห็นเธอจะเข้ามาใกล้ขึ้นจนกระทั่งทำลายเอกสารทั้งหมดการผ่าตัดตอกเข้าไปดวงตาสมองลืมเท่านั้นถึงจะหนีให้เร็วออกไปจากที่นี่ ต้องตอกตะปูเข้าสมองเพื่อให้รู้สึกแบบว่าอะไรนะหนีออกจากที่นี่ได้ไวที่สุดครับเหมือนทำให้ลืมอะ ชิบหายแล้ว เอาจริงดิเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห มึงเอาจริงดิเชี่ยถ้าเกิดว่ามึงตำเข้าไปแล้วมันเป็นของจริงขึ้นมาทำไงอะ โอ้ เอาแล้วนะครับ ตอกเข้าไปในตาเชี่ยแม่ง ถ้ามึงตายจริงๆอะ รู้สึกเหมือนเพิ่งฝันร้ายอีกแล้วแต่จำไม่ได้ว่าฝันอะไรเอ้าเฮ้ยกลับมาแล้วเฮ้ยวิธีนี้ได้ผลว่ะ ออกจากที่นี่ครับ อะไรปวดหัวรู้สึกเหมือนมีไข้อ๋อเก็บของ ทีนี้มึงเชื่อหรือยังอะว่าแม่งมีผี ต้องออกจากที่นี่ครับ รีบไปเลยมึง เดี๋ยวก่อนไม่ได้ไป กูลืมของอะไรบอกว่าไม่น่าลืมเนี่ยไปเลย โอเค โอเค ยังสว่างเว้ย ไม่ใช่ออกมาจากที่นี่แล้วมันเป็นฉากจบ หรือว่าเป็นฉากตอนที่เราออกไปตอนแรกเปล่าวะที่โดนอาม่าแม่ง หักพวงมาลัยอ่ะ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ ว่าไอ้คราวที่แล้วมันคือฉากจบอ่ะ อย่าบอกนะ ว่า ถ่ายทำสำเร็จโอเค ใช่เปล่าวะอาจจะใช่ก็ได้นะ นั่นไง เนี่ยเสียงตึบๆ แน่นอนอ่ะแน่นอน เออ เอาไม่ใช่นี่หว่าคนละฉากกันเอารอบนี้เจออาม่าข้างทางเว้ย แล้วไงต่อ หลังจากตรวจที่โรงพยาบาลหมอบอกว่าแค่ไข้หวัดธรรมดาแต่ฉันรู้สึกว่ามันมีอะไรมากกว่านี้ รู้สึกเหรอที่เจอมานี่แบบของจริงนะฉันรู้สึกตลอดเวลาว่าฉันเคยเจออะไรบางอย่าง แต่ฉันทุกครั้งที่ฉันพยายามนึกกลับไปฉันก็ปวดหัว พร้อมกับความรู้สึกกลัวอย่างไม่มีสาเหตุ ดูเหมือนจิตใจใต้สำนึกของฉันกำลังจะขัดขวางไม่ให้ฉันทำอะไรบางอย่างได้ฉันตัดสินใจทำลายการ์ด memory ของกล้องแล้วจะคืนเงินมัดจำให้แฟนคลับด้วยอ๋อ ฉันจะไม่กลับไปที่อพาร์ตเมนต์นี้อพาร์ตเมนต์นั้นอีกเลย เขียนมาเป็นบรรยายเลยครับ แต่นั่นมันคือของจริงนะที่มึงเจออะ ทำลาย memory ไปแล้วด้วยครับผมแล้วก็คืนเงิน คือกูไม่เอาแล้วประมาณนั้นแหละ นอนโอ้กูว่าแน่นอนเลย แน่นอนเลยถ้านอนปุ๊บอาม่าแม่งมาแน่นอนเชื่อเถอะ มันคงไม่ปล่อยเราแน่เพราะเราสัมผัสลูกแก้วไปแล้วไง อ่ะเราตั้งกล้องไว้ด้วยสิ นั่นไง หันหน้ามาด้วยไหม กูว่าแล้วไง เราโดนคำสาปไปด้วย ขอบคุณที่เล่นเกมนะครับผม โอเค คือยังไงมันก็หนีไม่พ้นเว้ย เพราะว่าในกระดาษที่มันบอกอยู่ว่า ใครก็ตามที่สัมผัสลูกแก้วอ่ะ คือเหมือนว่าจะต้องเจออาม่าครับ แล้วก็ติดอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่ง ซึ่งเราเป็นคนที่สัมผัสลูกแก้ว และหยิบเก็บมาด้วย เพราะฉะนั้นเราก็เหมือนกับว่าเราโดนคำสาปไปนะครับ โอเค จบแล้วครับผมสำหรับ อาม่านะเกมนี้ The Apartment ครับ ก็ขอบคุณนะครับผู้ชมที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ก็สำหรับใครที่ดูแล้วรู้สึก enjoy นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันคราวหน้าครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ฝันดีนะครับ อย่าลืมก่อนนอน ใครที่มีเตียงนะครับ อย่าลืมเช็คใต้เตียงไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย